นะครับ จากมูลค่าทีม สิบสาม ล้านนะฮะ เราจะได้เป็นกีฬานะฮะ ไปดูกันเลยครับผม เติมเงิน ใส่ กิจกรรมแรกเชลนะครับ เห็นเขาได้กันดีจังเลยฮะ ก็เลย ลองแลกดูบ้างฮะ อันนี้แลกแค่ครั้งเดียวนะฮะ เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนผู้ชมการ เราเลือกผมจะให้เลือกผู้จัดการ อ่าได้รับแล้ว มีแล้วมีอันเดียวใช่ไหมโอเค การเลย เราไปที่ไอเทมอ่ะ เอาละครับ เรามาลุ้นกันนะฮะ กิจกรรมนะฮะ ปี อ่า ศูนย์หก ยู กับปี สิบ เบอร์คัพนะฮะ
อันนี้ดีกว่า อันไหนดีกว่า อันไหนดีกว่า
ศูนย์หก มันมีโรเบโตคาร์ลอสอ่ะ
อันนี้ไม่มีใช่ไหม
เอออันนั้นไม่มี แต่มันก็ดีเหมือนกันแหละครับ ตอนนี้เปิด สิบ เบอร์คัพก่อนนะครับ ห้าสิบ ชื่อบวกสามถึงบวกหกนะฮะ
ขอหกทีครับ ขอหกที
อาจจะเห็นไม่ชัดนะฮะ นี่นะฮะ เอาละครับ ได้เลยเอ้ยปากดูดิมูลค่าเท่าไหร่
สองล้าน
สองล้าน โอ้โหครับ สวยชิบหายนะครับ เกิดมาก็เคยเจอครับผม ต่ำสุดนะฮะ โอ้โหเอาครับ
โอ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะตัวนี้กูขอเถอะ
ปี ศูนย์หก ยู นะฮะ ศูนย์หก ยุโรปนะฮะ ครับ ดูนะฮะ โจแล้ว
หนึ่งสองสาม
แสงมาแสงม่วงแสงม่วง
สี่ ห้าหกเจ็ด
แสงม่วง
แปดเก้าสิบ
แสงม่วง
เฮ้ย
โอ้โห
ร้อยกว่าล้าน ตอตตี้ภูมิโจ
มาครับร้อยกว่าล้าน
โอ้
ตัดตีฮะ ตอดขี้ครับผมร้อยกว่าล้านร้อยเจ็ดสิบ
ตอนขี้ครับตอน
ร้อยเจ็ดสิบสองล้านนะโอ
โอ้ดูดูดูเสียงดูสีดูสีโอ้ยภูมิใจครับ
้ย จากมูลค่าทีมสิบสามล้านนะครับ
เดี๋ยวครับไปดูนะครับ
เดี๋ยวเอาขึ้นนะครับ มาดูนะครับ เมื่อกี้ สิบสามล้านฮะ จะกลายเป็นเท่าไหร่ฮะ
นี่ครับร้อยแปดสิบกว่านะครับผม
ชีวิตเปลี่ยนแล้ว
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะ
ห้าสิบบาทครับผม
เออ
ลงทุนไปห้าสิบบาทนะ ชีวิตเปลี่ยนครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับผม